สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ที่เข้ามา รับชม YouTube ช่องคนเฝ้าไร่นะคะ มื้อนี้ขอรีวิว เพิ่มอีกจักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นล้อรถส้มนะคะ เป็นล้อรถ เป็นล้อเหล็กใส่ลงพา ในนาในป่าเขานะคะ หรือว่าสิเป็นร่องมัน นะคะไถในร่องมัน ร่องอ้อยนะคะ อันนี้เป็นของรถส้ม14แรงนะคะ เครื่อง14แรง ผ่าศูนย์กลางนะคะ 1.50 เมตร ตัวของรถส้มนี้ จะเป็นล้อหลังใหญ่นะคะ ผ่าศูนย์กลางจะกว้างก็ล้อหน้า ล้อหน้าจะเป็น วงน้อยก็นะคะ อันนี้จะเป็น1.50 เมตร จะแตกต่างจาก รถไถเดินตามก็คือตรงนี้นะคะ ของรถไถส้ม เดินตามเขาจะเป็น แผ่นเพจเปิดเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ แต่ว่าตัวนี้จะบ่มี นะคะ จะบ่มีขอต่อล้อ จะเป็นแผ่นเพจ มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สิเจาะ รูตรงแผ่นเพจคือกันนะคะ เจาะรูตรงแผ่นเพจนะคะ เพจจะเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่น้องเนาะ เราจะมาวางเปื้อใส่แล้วก็เจาะรูให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จังมา เจาะรูน็อตนะคะ อันนี้เป็นของรถส้มนะคะ ส่วนเล็บจะอยู่ด้านหลังแม่นบ่ สร้างเพิ่นว่า ของรถส้ม เพราะว่ามัน จะอยู่ด้านหลังนะคะ เล็บ อันนี้ก็คือบ่ทันสำเร็จ เนาะ เล็บเขาตัดไว้แล้วนะคะ เหลือติดเล็บกับติดเพจนะคะ ตัวล้อนี่ เป็นล้อหลังของรถไถส้ม นะคะ ส่วนนี้จะเป็นล้อหน้า ตัวนี้จะเป็นล้อหน้าเป็นซี่ ประมาณนี้นะคะ ซี่ ล้อหน้าจะบ่มีเล็บติดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันดันหลังนะคะ ก็ต้องไปติดเล็บล้อหลัง ที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ก็สิเป็นของลูกค้าจังหวัดมหาสารคามนะคะ ของคุณ พัดพงษ์นะคะ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน มหาสารคามนะคะ ไร่นายเลิง นะคะ ตอนนี้กำลังเข้าสี ล้อหน้ากับล้อหลังจะบ่คือกัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ บ่ซื้อบ่เป็นหยังพี่น้องติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะบ่ได้ว่ากัน เบอร์โทรเฮาสิถิ่มไว้ ให้เนาะค่ะ ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปสั้นๆมื้อนี้นะคะรีวิวความเคลื่อนไหว ให้พี่น้อง ชาวเกษตร ของเฮาได้ รับชมนำกันนะคะ สำหรับวงล้อเหล็กคนเฝ้าไร่ สำหรับของเต้นะคะ ของเต้เฮากะเฮ็ดอยู่ตลอดพี่น้องนะคะ สั่งกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวก็ สั่งมากะจัดส่งให้เลยนะคะเพราะว่าสินค้ามีพร้อมนะคะ สำหรับของเต้ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นล้อเหล็กนะคะ ที่กำลังเฮ็ดอยู่ในช่วงนี้จะเป็นล้อเหล็กของเต้เฮาก็มีสต็อกไว้นะคะ ล้อเหล็กนี่เฮาเฮ็ดตามสั่ง เนาะพี่น้องเนาะ ทำตามสั่งนะคะเพราะว่า บางคนก็อาจจะสั่งเป็นของรถสมรถนั่นนะคะ สเปคจะบ่คือกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะพี่น้องเบิ่งจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปของเฮากะสิลงไปเรื่อยๆนะคะเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ยากนำงานแน่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่มี คลิปลงดูนะคะ บ่มีบ่อยปานใดแล้วก็ คลิปใช้งานจริงอันนี้เฮากะ ถ้าแต่นำลูกค้าที่เพิ่นซื้อไปนะคะ เพิ่นประกอบเสร็จนะคะเฮ็ดตัวสลีแล้วลงไร่นาแล้วอิหยังเดี๋ยว ลูกค้าเพิ่นนะคะขอคลิปนำเพิ่นคันมีมาเฮาก็จะมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ